ประมาณ 2 วันที่ผ่านมาครับ มีการจัดการแข่งขัน NBA 2K Tournament Road to the Stage ที่ประเทศไทยนะครับ ที่ Central World นะ และผมที่เป็น NBA 2K Content Creator ก็ต้องไปอยู่แล้วครับ และผมก็ไปงานนั้นมาครับผม ผมบอกเลยครับว่างานสนุกมากๆครับ และนี่ก็เป็น vlog ที่ผมจะให้เพื่อนดูนะครับ ว่าผมไปเจออะไรมาบ้างครับ มีเรื่องเซอร์ไพรส์มากมายในงานครับ ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วไปลุยกันเลยฮะ
โอเคครับเพื่อนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่ Central World แล้วนะครับผมก็เรามาที่งานPlayStation Road to the Stage นะครับผมเขาบอกว่างานมันจะจัดที่ลานอีเดนนะครับแต่ว่าผมยังไม่รู้ว่า <laughs> ลานอีเดนอยู่ตรงไหนนะครับก็เดี๋ยวเราไปตามหาลานอีเดนด้วยกันครับไปไปเลยไปไปไป
โอเคเพื่อนตอนนี้ผมเห็นลานอีเดนแล้วนะครับ ก็ตื่นเต้นมากนะ เมื่อกี้เห็นป้าย NBA 2K ด้วยไม่คิดว่าจะเห็นในไทย โอเค ไปดูกัน PlayStation เพื่อน เฮ้ยไม่คิดว่าจะมีคนไม่มีคนด้วย มาดูเขาแข่งมาดูเขาแข่ง โอเคเพื่อนครับ ตอนนี้ก็คือผมเห็นเขาแข่งกันอยู่นะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาจัดรอบกันยังไงอ่ะ เพราะว่าตอนสมัครอ่ะเขาก็แค่ให้สมัครเลยไม่ได้มีบอกอะไรเลยนะครับ แค่บอกว่าเออลงชื่อไป แต่ผมไม่รู้ว่าเวลาแข่งจริงมันแข่งกันยังไงนะ แต่อยากเล่นมากเลยอ่ะ ไม่รู้เราจะไปขอจอยได้ไหมแต่ผมสมัครไปแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้จะเล่นยังไง เดี๋ยวถ้ามียังไงอัปเดตเดี๋ยวผมตัดไปตอนนั้นแล้วกันว่าแบบเออเราจะได้เล่นหรือเปล่านะโอเคนะ หลังจากที่ผมอัดคลิปคุยกับกล้องเสร็จนะครับผมก็หันไปเจอน้องคนนึงครับแล้วผมว่าเอ้ยน้องแข่งป้าผมก็ท้าน้องเขาฮะแล้วปรากฏว่าน้องเขาก็ดูผมครับน้องก็เป็น viewer ของผมเขาติดตามช่องผมอยู่นะทีนี้ก็มันเลยฮะเล่นกันเลยฮะก็ไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงฮะ
These tracks myself, and my little ones up next. Yeah, my little what? It's that 9-1 shit. I'm like the man, this bitch. I call the shots, I don't miss. Yeah. Tweak on the beat on the regular. Fuck on your bitch, regular. I see some bands on my schedule. Homie, you not a competitor. I'm in the stew, I'm with Juki and Dragon Ball Z, homie, level up. Spin the shit back, nigga, you know the drill.
ได้จากพี่อ่ะที่สอนในคลิปอ่ะ ใช่ผมก็ไปเรียนจากพี่อีกทีนึง
We level up, spin the shit back, nigga, you know the drill. You rappers still think you better, huh? Homie, she love the kid, I don't care how she feel. I just want a little feel, then I'm out of her. Ride around in the Ville, call my manager. Tell him we need more bands.
ขอบคุณที่พี่ยังสอน
The motherfucking Lord. Selling merch, I might open a store. Fuck a bed.
เพื่อนๆสังเกตนะครับพี่ staff ที่อยู่ที่งานเนี่ยมีความ professional มากๆครับผมชอบตรงนี้ของงานจริงๆฮะดูดิฮะแบบเขามาบอก player ทุกอย่างเลยครับว่าต้องทำอะไรบ้างฮะ
Listerine. Eyes wide shut like I'm off the speed. They keep talking all that shit while I tell them breathe.
ว้าย แหมนั่งถ่ายรูปรายชื่ออยู่เมื่อกี้
อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับเขาถึงขั้นมีนักพากย์มาพากย์เกม NBA 2K บน stage เลยนะครับผมแล้วเกมหนึ่งก็เริ่มต้นขึ้นครับ
While I tell them breathe.
ก็คือเมื่อกี้นะครับผมก็ไปเล่นกับ viewer ผมคนหนึ่งมานะครับก็สนุกมากแต่ว่าน้องเขาโหดจัดเลยผมแพ้ไปนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็การแข่งขันก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมให้เพื่อนเห็นนะครับผมก็เขาจะนั่งแข่งกันตรงข้ามกันนะใช้ PS5 2 เครื่องนะครับผมแล้วก็เหมือนเขาจะใช้ระบบแลนในการแข่งนะครับซึ่งก็แบบเจ๋งดีอ่ะผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะฮะอย่างที่บอกคือตอนแรกมาเนี่ยคิดว่างานมันจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่แบบพอมาปุ๊บงานแม่งใหญ่จริงฮะแล้วก็คือใหญ่สำหรับเกินคาดอ่ะอาจจะไม่ได้ใหญ่เวอร์แต่แบบเกินคาดที่ผมคาดไว้นะฮะแล้วแม่งมีแบบมีจอมีนักพากย์อะไรด้วยอ่ะแม่งไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในไทยอ่ะนะฮะก็หวังว่าจะมีงานแบบนี้อีกสักครั้งให้มีงานแบบนี้สักครั้งมากๆนะครับถ้าเป็นไปได้นะคือตอนนี้นะครับเกมสูสีมากนะเหลือ 2
นะครับ หาก่อน
ตีไปอีกครั้งหนึงครับ 5 แต้ม
นาทีสุดท้าย 5แต้มเพื่อนๆ5แต้ม
เอาตลอดเลยครับ แล้วไถ่เอาโหเต็มไหวเก็บได้
แต้มนะ
3 2ต้องใส่แล้วครับเททับแล้วไม่ลง
ไม่ลงครับ
ไถ
ไถมาตัวใหญ่
สิบลูกมารอจังหวะ2ออกมาบนนอกแล้วเสิร์ฟ
สุดยอดครับ
Good play good play
คืนกลับมา
จะจบที่2
2แต้ม
วรวัฒน์จัดให้
เทเดียโอ้โห บอกตัวหายใจเลย
โอ้อย่าว่าแต่คนเล่นเลย
ใจหายครับอันนี้แค่เกมแรกนะอันนี้แค่เกมแรกนะเพื่อนใช่อยากไปแข่งว่ะแม่งลงชื่อไม่ทันนะ
อันนี้คือเกมแรกในนี้นะสนุกนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
โอเคเพื่อนก็ตอนนี้เราอัดใน iPhone แทนนะครับเพราะว่ากล้องเมมเต็มนะ แต่ว่าผมจะบอกเพื่อนว่าผมไม่ได้แข่งนะครับคือวันนี้จะมาแข่งแต่ว่า เหมือนเขาตัดรายชื่อไม่ได้อยู่ที่แบบ ใครมาก่อนแต่ว่าตัดรายชื่ออยู่ที่แบบลงชื่อในเว็บอะซึ่งก็เข้าใจได้ก็แฟร์ดีนะผมอุตส่าห์มาเช้าแต่ไม่ได้ลงคือเหมือนเป็นผมเป็นคิวสุดท้ายพอดีมั้งแล้วแบบโดนตัดชื่อออกพอดีอะก็เลยอดแข่งอะไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ทัวร์หน้าไว้ทัวร์หน้าเห็นเมื่อกี้ผมไปตรงที่เขาสมัครใช่ไหมเขาบอกว่ารอบนี้น่าจะไม่ได้นะครับเดี๋ยวไว้ทัวร์หน้าเขามีแอบพูดออกมาเว้ยมนเพราะนั้นไม่แน่อาจจะมี
แล้วในนั้นครับผมก็ตกใจมากๆครับอยู่ดีๆคนคนนี้ครับเขาก็เดินเข้ามาในงานผมก็แบบเอ๊ะมาด้วยเหรอคนคนนี้นะฮะไปดูกันครับว่าเขาเป็นใครอะ
เพื่อนตอนนี้ครับเดี๋ยวเขาจะมีเหมือนมิลลิจะขึ้นไปแสดงโชว์ต่อใช่ไหมมันเป็นแบบช่วงพักเบรกไงแล้วตอนนี้มิลลิกำลังนั่งเล่น NBA 2K อยู่เพื่อน
แล้วหลังจากนั้นผมก็คิดว่าเอ้ยทำคอนเทนต์ดีกว่าวะแล้วผมก็คิดตัวเองว่าเราทำคอนเทนต์อะไรดีวะแล้วผมก็นึกขึ้นได้ครับอ๋อก็เราท้าคนที่เล่นแถวนี้ให้เป็น1-1กับผมครับถ้าใครชนะเอาไปเลย500 บาทครับผมแต่แล้วครับท่านผู้ชมผมดันท้าผิดคนครับเพื่อนๆเราไปดูกันครับว่าผมท้าใครครับ และคนคนนี้แหละครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆอย่างในวันนี้
Team or
Opponent. Oh, I'm from Taiwan, so I'm in the grand final.
แล้วจังหวะนั้นครับก็เป็นจังหวะที่ทำให้ผมได้รู้ว่าชิบหายละกูทักผิดคน ผมท้าแข่งผิดคนนะเพื่อนๆเพราะเขาคนนี้คือ player จากประเทศไต้หวันนะครับเขาชนะได้ที่หนึ่งจากทางไต้หวันมานะครับทำให้เขาได้มาแข่งต่อที่ประเทศไทยนะครับผม
Yeah. You're playing?
Oh, nah, I'm not. Nice to meet you.
You're from Thailand.
Yeah.
Okay, I'm from Taiwan.
Damn, wait. Okay, let's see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 .
I might get smoked by him.
Nah. Come on, come on, come on. Show me, show me. I didn't see the tag. Wait. ทุกคนเขาคือตัวแทนจากประเทศไต้หวันเว้ย ผมตอนแรกผมนึกว่าเขาคือแบบแค่แบบเออคนไต้หวันมาเดินเที่ยวแล้วแบบเอ้ยอยากเล่นว่ะ เชื่อเขาคือตัวแทน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคนไต้หวันเล่นโหดแค่ไหน
เปิดเกมมาไม่กี่วินาทีครับเขาก็เปิด setting ซะแล้วฮะตั้งค่าโค้ดก่อนเลยฮะ
ทุกคนก็คือเขาแบบพอเปิดเกมมานะครับ คือ pro player ที่ได้ที่หนึ่งจากไต้หวันนะครับ ก็คือเขาเปิดมาเขาเปิด setting เกมเปิดอะไรหมดเลยอะคือแม่งแบบสุดจริงอะพวกนี้แหละโหดโหดมากนะดูเลยนะ ดูวิธีการกันของเขาแม่งสุดจริงครับทำแต้มไงอะ
แล้วระหว่างที่ผมดู pro player จากทางไต้หวันเล่นโชว์นะครับผมทางด้านหลังก็มีมิลิขึ้นโชว์บนเวทีอยู่นะครับผมนี่แล้วก่อนแข่งนะครับผมกับ pro player จากทางไต้หวันก็คุยกันนะครับผมก็บอกเขาว่าเออผมมาเป็นยูทูบเบอร์ทำ 2K อยู่นะฮะผมขออนุญาตแบบถ่ายคุณได้ไหมอะไรอย่างงี้นะครับเขาก็ตกใจนิดนึงนะฮะแล้วเขาบอกได้เลยครับแล้วเขาก็ขอผมถ่ายรูปนะครับผมเออ
那你帮我们拍张照，Take a photo.
Yeah. แล้วก็นั่นแหละครับผมก็ได้รูปคู่เทพมาครับผมเทพมาขอผมถ่ายรูปเลยนะเพื่อน
ครับเพื่อนๆก็คือตอนนี้นะครับผมอยู่กับ player ที่อันดับหนึ่งนะครับจาก region จากไต้หวันเลยนะครับเขาได้อันดับหนึ่งที่นั่นนะเขาเลยบินมาแข่งที่ประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นผมเท่ากับว่าผมจะแข่งกับที่หนึ่งอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับว่าผมจะสู้เขาไหวไหมนะดูจาก gameplay เมื่อกี้คือแม่งแบบ ไม่มีทางนะแต่เรามาดูกันนะครับว่าจะไหวไหมนะ
Sorry, are you using the what team are you?
I'm not sure. Like I'm not good.
Oh,
I'm not good. I'm just a content creator.
okay.
Like I'm not a player. Hey, what team should I use to beat you?
The Celtics, I think. Have you been doing this for a long time?
A year. I got like 20, almost 20K subscribers.
Oh, that's nice. All on 2K?
Basketball and basketball video games. So mostly 2K. Yeah.
Yeah, man.
If you want to collab though,
สะดวกแล้วขอเชิญบนเวทีขอเสียงปรบมือ
content as well. Yo, you gotta, go easy on me.
เพลงทีเดียวนะส่วนตัวผมค่อนข้าง
Yeah.
For real, or should I try my best?
แสดง Mirror Mirror ผมก็เรียกไปกรี๊ดกันอยู่
Try your best.
Okay.
ดีใจแทนทุกคนนะที่ได้มีโอกาสมาดูกันนะครับผม
เปิดเกมมาเขาก็เปิด setting ก่อนเลยครับ ปรับโค้ดนะมาแล้วมันก็ถึงช่วงเวลาที่เพื่อนๆหลายคนรอคอยนะครับผมเปิดเกมมาผมก็บอกก่อนเลยครับ ผมไม่มีแผนไม่มีอะไรเลยนะพี่พี่ใจเย็นเลยครับผมแต่ว่าเขาก็อย่างที่บอกฮะเขาเล่นสุดเลยฮะผมบอกให้เขาเอาจริงเลยนะ แผนของเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็น pick and pop ครับนะเข้าไปเลี้ยงเข้าไปแล้วให้ตัวอีกตัวหนึ่งวิ่งออกมานะครับเพื่อยิง 3 แต้มนะครับผม play แรกของเขาก็เหมือนเป็น play warm up ครับเขาลองเชิงผมก่อนนะ แต่ว่าผมก็กันได้ไปฮะ ตรงนี้ผมใช้วิธีเกรียนเขาครับ ผมกดหลักกดออก pause มาแล้วผมส่ง corner ยิงเลยฮะ เขาวิ่งมาครับส่งไปที่ corner แล้วจับพอซิงกิส3แต้มคมๆครับเขากดยิงคมมากนะเพื่อน แล้วนี่ครับวิธีบุกของผมคือการส่งยัดดูแลนกับบุ๊กเกอร์ในการทำแต้มนะครับผมทำได้แค่นี้จริงๆอะผมเล่น play ไม่เป็นเนี่ยเห็นไหมผมส่งดูแลนยัดดูแลนรัดบุ๊กเกอร์อย่างเดียวเลยนะครับผมเนี่ย play นี้มาส่งมาแต่อันนี้โดนบล็อกไปฮะโอ้โหเขาโดดบล็อกพอดีเป๊ะเลยนะครับผมโอเค อันนี้เป็น play ของเขาบ้างนะครับเขาใช้เททัมคุกผมนะฮะดูโหดจัดครับ แล้วเขาก็เนี่ยเห็นไหมเขาจะให้ตัวอีกตัวนึงวิ่งออกมาที่เส้น3แต้มนะครับผมเหมือนเขาจะเล่นเป็น play 5 out นะครับ ก็คือให้เน้นชูต3แต้มเป็นหลักนะฮะอันนี้ผมใช้บุ๊กเกอร์ในการ spin move แล้วก็ยิงลงไปนะครับ เพราะว่าผมเน้นแบบเล่นตัวเดียวอ่ะเพราะผมเล่น park มาผมก็ต้องเล่นตัวเดียวอย่างเงี้ยนะฮะเห็นไหม pick and pop อีกแล้วฮะโอ้โห แล้วคมจัดครับเขาเป็นคนที่กดยิง3แต้มแม่นแล้วคมมากๆ แทบจะไม่พลาดเลยฮะตรงนี้ผมได้lucky ครับ เพราะว่าเขามากันผิดตัวแล้วผมได้corner 3แต้มฟรีๆไปฮะบุ๊กเกอร์ผมวิ่งมาครับ ลูกนี้ส่งออกมาที่ดูแลน fake ไปหนึ่งทีดูแลนว่างเข้ามาครับฟาว and one ไปฮะลูกนี้เขาวิ่งมาครับ pick and pop อีกแล้วครับ play เดิมฮะเขาใช้ play นี้บ่อยมากนะในทัวร์นาเมนต์เขาก็ใช้เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันอันตรายมากๆกันไม่อยู่จริงเพราะเซลติกเป็นทีมที่ชูต3แต้มได้ทุกตัวนะครับใน starter นะลูกนี้เขาวิ่งเข้ามาครับเขาหลอกผมส่งไป corner แล้วผมนึกว่าเขาจะส่งอีกรอบดูดิดูมันเขาขำด้วยฮะโอ้โหดูขำเยอะเย้ยผมอีกนะฮะระหว่างนั้นครับบน stage มิลลีก็ได้เล่น NBA 2K โชว์นะครับผมใช้ทีม All Star เล่นโชว์ไปฮะดูพี่แกจะอินมากเลยนะครับ เหมือนแบบชอบด้วยนะฮะเนี่ยนี่ผมก็บอกเขาว่าตอนแรกที่ผมเจอคุณอ่ะผมจะเข้าไปท้าแล้วว่าให้แข่งเพื่อ 500 บาทใช่ไหมแต่ผมเห็น tag ปุ๊บผมบอกไม่มีทางครับผมไม่มีทางที่จะแข่งกับคนคนนี้แน่นอนนะแล้วมาดู play นี้ครับผม play นี้เขาใช้จูฮอลิเดย์นะครับที่มีเทคโอเวอร์อยู่เนาะแล้วก็น่าจะเป็น play นี้น่าจะเป็น play ที่หายากมากๆนะครับเป็น play ที่ผมหยุดเขาได้ฮะมาดูกันครับผมพยายามกันสุดขีดครับเพราะว่าผมเล่นกับเขามาสักพักเริ่มรู้วิธีแล้วนะฮะเขาจะเน้นออกไปทาง 3 แต้มเนาะแล้วผมก็พยายามกันให้ดีที่สุดครับไม่ให้เขาสามารถส่งออกไปข้างนอกได้ แล้วก็เลือกใช้ตัวตัวเดียวเพื่อกันนะฮะนะเออแล้วผมก็ได้ transition มาฮะแล้วก็ชูตไม่ได้ตรงนี้ส่งออกมา 3 คะแนนครับเออแต่สังเกตครับสกอร์ค่อนข้างห่างครับประมาณ 20 แต้มนะแต่ว่าก็ถือว่าผมแข่งกับแชมป์ฮะโอ้โหเอาอะไรมากฮะ
Good time, man.
I don't shoot the last shot.
Respect. โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ player นะครับ อันดับหนึ่งจากregion จากทางไต้หวันเลยนะครับ เขาเป็น player อันดับหนึ่งเลยนะ คือเมื่อกี้ที่ผมแข่งกับเขาอ่ะ ก็คือรู้เลยอ่ะว่าโหดแค่ไหนนะครับ โอเค เราไปรู้จักกับเขากันครับ โอเค Hi. So can you introduce yourself a little bit, like who you are, what's your name?
Hi, I'm Andy. I'm from Taiwan and I qualified for the East Asia Road to Bangkok
Wow.
competition. I'm gonna be in the grand finals later.
Insane. ก็คือเขาบอกเขาอยู่ใน grand final นะครับ ก็คือเขาจะเป็นหนึ่งในประมาณ 4-5 คนสุดท้ายที่จะแข่งกันเพื่อชิงที่หนึ่งนะครับ ก็ผมถามเขาก่อนดีกว่าเมื่อกี้ผมเล่นอ่ะ ผมเป็นยังไง How did I do?
Sorry?
When I was playing with you, how did I do?
Yeah. How did I what?
How did I do? Like, I was good, I was bad?
Yeah, I think his offense is really good. I mean, I'm not doing like I'm not praising too much, but
Yeah, okay.
his offense is good. His defense is it's all right too.
It's bad. It's bad. Come on.
It's all right. It's all right. I think
Alright, it's alright. Okay.
he wasn't as bad as he said. He said he was a noob, but he's good. He's good. He's a good player.
ที่หนึ่ง ที่หนึ่งไต้หวันชมอะครับ คิดดูแล้วกัน โอเค Thank you so much.
Thank you so much.
Good luck on your grand final.
Good luck on your channel.
Thank you.
You'll be here later?
Maybe.
Yes, okay.
I cheer for you. โอเคคุณตอนนี้ก็คือสองที่หนึ่งจากสองประเทศมาเจอกันนะครับผมเนี่ยโคตรเท่อะตำนานยืนติดกันครับเพื่อนก็เรามาดูกันครับว่าใครจะชนะแต่ผมเชียร์คุณแอนดี้นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเล่นกับเขาไปแล้วแพ้ต้องให้เขาชนะนะผมจะได้ดูดีหน่อยนะเพื่อนๆก็คือผมเห็นเขาซุบซิบกันนะว่าแบบว่ามองคนไทยเล่นแล้วแบบซุบซิบกันผมอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะเดี๋ยวเราไปถามเขากันครับสองคนนี้คือที่หนึ่งจากสองประเทศนะครับ ที่เขาแบบมาที่นี่เพื่อแข่ง grand final กันเราไปถามเขาว่าเป็นยังไง Can I do a little research?
Yeah,
YouTuber.
yeah, sure.
Just a little bit. All right. So I saw you guys were talking a little bit. Do you have any opinions on like Thai players? Like, what do you think of them? Can you beat them? Are they scary or what?
I'm not gonna say anything until I play the first game.
Okay. Ah, okay. But you saw them play though. Come on, a little bit. What do you think? No?
If I whatever I say, I'm gonna get.
<laughs>
It's gonna come back to bite me. So
All right. So can you introduce yourself a little bit, like who you are?
I'm Jack from Australia, from Melbourne.
So you the first place there, right? You got the first place.
Yeah, yeah.
Wow, nice.
Huge Celtics fan.
Mm-hmm.
So you'll see me playing with the Celtics.
There's a lot of players playing with the Celtics here.
Yeah.
The win?
If I lose, I'm gonna blame it on the Celtics. If I win, I'm getting all the credit.
No.
So
Okay. But you think you're gonna win them though? Like on the grand final?
um, Every time I've ever said I'm gonna win at something, I lose.
Okay, so you're not gonna choose anything.
So I'm not gonna say I'm gonna lose. I'm just gonna not, definitely not say I'm gonna win. So
Okay, thank you. Good luck to you.
thank you.
เพื่อนผมที่เจอเมื่อกี้นะครับแอนดี้นะครับผมเขาก็ที่หนึ่งจากไต้หวันกำลังฝึกอยู่นะครับก็ผมก็เชียร์แอนดี้นะครับตอนนี้แล้วก็แน่นอนแหละเชียร์ประเทศไทยด้วยนะครับก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับตอนนี้นะครับเหมือนเขาขึ้นไปแล้วนะ แต่ว่ามันไม่เหมือนที่ผมคิดไว้อะ ตอนนี้มันเหมือนเป็นออสเตรเลียแข่งกับไทยเลยอะในรอบแรกๆอะไม่ใช่ grand final อะอะไรวะโอเคก็ไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะคนนั้นสองคนนั้นนะ
แล้วก่อนแข่งเขาก็มีให้ตอบคำถามครับ ผมก็ยกมือตอบซะเลย
ให้ใครยกมือได้นานไงมาอย่างว่องไวนี่ถ่ายคลิปซะด้วย สวัสดีครับผมขออนุญาตเดินมาจากฝั่งนี้เลยแล้วกันเนาะสวัสดีครับชื่ออะไรฮะ
ชื่อริวครับ
คุณริวนะฮะได้ลองเล่นเกมอะไรมาจากทางฝั่งเดโมแล้วบ้างฮะ
เล่นเล่นเกมเดียวครับเล่น NBA 2K
NBA2K แล้วก็มารอดูแข่งด้วยหรือเปล่าวันนี้
รอดูแข่งด้วยรอดูแข่งด้วย
โอเคครับผมงั้นรับรางวัลไปเลยนะครับขอบคุณมากครับ ผมได้สองรางวัล
มันเป็น
จองผมจองตั๋วมาแล้วโอเคสวัสดีครับชื่ออะไรฮะ
โค้ด การ์ด400 บาท
นี่ก็คือ bracket ของ Road to the Stage นะครับ ก็จะเห็นว่าออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับสู้กับประเทศไทยเนาะแล้วก็ East Asia สู้กับประเทศไทยนะครับ ใครชนะก็มาเจอกันนะครับเพื่อชิงที่1เนาะ
ดึงหนึ่งจังหวะครับเราจะเล่นใต้แป้นออกมาด้านนอกสามจากสู้อีกแล้ว
เป๊ะมาก โหดมากครับนิวซีแลนด์
ตัดเข้าในก่อน ข้างนอกโล่งๆอีกแล้วเจ้า
ยากแล้วครับ น่าจะยาก น่าจะยาก ฝั่งนิวซีแลนด์ ฝั่งออสเตรเลียเล่นดีมากครับ เล่นดีมากๆอันนี้ฝั่งไทยทำแต้มไม่ได้เลยครับ 44 เขากันดีกว่า เขาทำแต้มดีกว่า
ที่แล้วครับ ขอสมบูรณ์ให้นักกีฬาสองคนด้วย
เดี๋ยวก็จบไปแล้วนะครับผม 73-102 นะ ห่าง 30 แต้มครับ ก็ คนไทยพยายามสุดแล้วฮะ GG ครับ GG GG ออสเตรเลียชนะนะครับผมแมตช์แรก ตอนนี้เหลือคนไทยคนเดียวใน final นะครับ มาดูกันว่าเขาจะเอาชนะคนไทยคนหนึ่งจะเอาชนะไต้หวันได้หรือเปล่านะโอเคครับก็ตอนนี้นะครับผม แอนดี้นะฮะแอนดี้ของเรานะขึ้นเวทีไปแล้วฮะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น player ไทยอีกคนหนึ่งนะครับ ก็เราดูกันว่าใครจะชนะนะนี่ครับผมก็ player ไทยคนหนึ่งนะครับ แล้วก็แอนดี้ครับผมที่เราแข่งด้วยเมื่อกี้นะครับผมคือตอนนี้นะครับผม คิดว่าตอนนี้แอนดี้จะแข่งใช่ไหมแข่งกับคนไทยอีกคนหนึ่งนะครับถ้าแอนดี้ชนะ หรือว่าใครชนะก็จะไปแข่งกับ แจ็คต่อนะครับ แต่ว่าสมมุตินะผมคิดว่านะ ถ้าสมมติแอนดี้ชนะรอบเนี่ยผมว่าแอนดี้น่าจะชนะแจ็คด้วยเว้ยเพราะว่า แจ็คเขาเล่นแผนบุกแบบเดียวมาตลอดเลยครับ ถ้าแอนดี้ปรับ setting กันได้ถูกอ่ะมันก็ชนะแจ็คได้เลยครับผม แต่ว่าผมก็ยังไม่เห็นเกมกันของแจ็คนะว่าแจ็คกันโหดขนาดไหน ก็ต้องรอดูครับ แต่ว่าผมคิดว่าแอนดี้น่าจะชนะแจ็คถ้าเจอกันนะ แต่ว่าไม่แน่ครับ ตอนนี้คนไทยอาจจะชนะแอนดี้ก็ได้ครับ เรารอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
อีกแล้ว 43 ครับ
โอ้โหเปิดมาแป๊บเดียวฮะนำจะ 10แต้มแล้วครับผมก็
เหมือนกันเด๊ะเลยครับ
เป๊ะเลยครับ
ไม่รู้ว่าไทยจะแพ้อีกหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้ไต้หวันนำโด่งแล้วครับแอนดี้นำโด่งเลยนะ
เนี่ยสกรีนให้เสร็จปุ๊บเข้าใน
ยาวครับ
ฮะก็เดี๋ยวรอดูโอเคเพื่อนๆก็ตอนนี้จบครึ่งแรกไปนะครับผม
ใช่ ตอนนี้สุด 25 เท่าเดิมเลย
แล้วจริงๆคือมาตรฐานแบบนี้นี่เล่นยากอยู่นะ
สกอร์ 30-50นะครับก็
ค่าเฉลี่ยแบบนี้มันติด 100 แต้ม
แอนดี้นำนะครับเฮ้ยแต่ว่าตอนผมแข่งกับเขาผมสูสีเลยนะกับแอนดี้อ่ะแสดงว่าผมขึ้นไปแข่งได้อยู่นะใช่ป่ะเพื่อนใช่ไหม
ติดหรือเปล่า แต่มีตกติดกันบ้าง นี่ได้ครับ
ว่าดูนำขาดอยู่ครับตอนนี้ก็
ยังได้อยู่ครับ
อาจจะเป็นแอนดี้ที่ชนะเดี๋ยวเราไปดูตอนจบแล้วกันนะ
นี้คืนมา3คะแนนไหมให้ไป
ที่หนึ่งไต้หวันก็คือที่หนึ่งไต้หวันจริงๆครับตอนนี้สกอร์
นี้อีก 10 วิแหมเล่น แอบ shot clock ด้วยครับแล้วยัดติดครับ
นำ 30 แต้มแล้วครับ
ยังเก็บได้
น่าจะจบครับก็ไต้หวันน่าจะชนะไปครับผมก็นั่นแหละครับแอนดี้ชนะครับผมแอนดี้เดี๋ยวต่อไปเป็นแอนดี้เจอแจ็คครับเป็นแมตช์ที่น่าดูมากๆเดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไงครับผมโอ้โห
เอา โดน steal ไปแล้วครับ มาครับโอ้โหแล้วเล่นข้างนอกอีก 3 แต้มไม่ลง เอาแล้วสวนกลับมา
สุดจริงครับแอนดี้ไปรอดูว่าแอนดี้
ว่าทางด้านของทิมมี่เนี่ยเขาจะมีวงในด้วย
กับแจ็คใครจะชนะนะครับแต่ผมเชียร์แอนดี้ครับผมเนาะเชียร์ใคร
นะครับ ก็ รอดูนี่ น่าสนใจในเกมต่อๆไปนะครับส่วนทางด้านของตัวแทนจากประเทศไทยทั้งสองท่านก็เดี๋ยวลงไปเจอกันเองนะในสายล่างด้วยนะครับ
Practice over there, over the back, and we had a good match.
ก็นี่นะครับผมแอนดี้ชนะเมื่อกี้ก็ไปเจอกับแจ็คที่รออยู่แล้วนะครับเพื่อชิงที่1นะครับผมเราไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงฮะ
โอเคเพื่อนๆก็ตอนนี้นะครับ สอง top ของโลกนะครับก็ ขึ้นไปบนเวทีแล้วนะ ก็เหมือนกับว่า ถ้า แอนดี้ชนะ ผมก็คือเคยแข่งกับ top โลกนะครับผม แล้วตามแค่ไม่ถึง20แต้มนะ มันก็จะเฟี้ยวมากๆนะครับก็ผมเชียร์แอนดี้สุดใจครับ แอนดี้ you got this bro ไปเดี๋ยวเราไปรอดูในเกม
เกมเริ่มครับเกมแรกใน grand final ครับ
สำหรับเซลติกก่อนนะครับ
ครับ
เริ่มมาคืนกลับมา เอาให้ไป เจ้าเก่าหรือเปล่าเข้ามุมมาแล้ว3 คะแน
นั่นแหละฮะ
นในคืนกลับมาตั้ง ไม่โดดอยู่แล้วครับ
ก็ตอนนี้นะครับผมสกอร์เป็น 78-52 แล้วนะครับผมก็แอนดี้นำไป20 กว่าแต้มเลย
เป็นแรมเอาไง ต้องเอาก่อนไหม 3แต้ม ต้องมา
นะฮะก็คิดว่าเกมแรกน่าจะ
แล้ว
ได้ครับ 78-55 ครับ
เป็นของแอนดี้ไปนะครับผมแม่งเอาเว้ยแอนดี้เอาว่าได้ที่1ต้องได้ที่1แล้วจังหวะนี้จริงๆนะฮะเว้ย
35 วินาที โอ้โห
เจ
แอน
นี่
เจ
ดี้เอา
ครับดีจี
ครับดื่มน้ำ
เว้ย
ปล่อยน้ำ
เลย
โคตรเอาแอนดี้เกม 2นะครับผมมีคนเลือกบัคส์ครับและน่าจะเป็น
ดื่มเลยครับแบนต้องชนะเท่านั้นสำหรับแบนเนอร์นะครับเพื่อที่จะ ไปต่อในเกมที่3
คุณแจ็คเลือกบัคส์นะครับแล้วก็
เดี๋ยวดูว่า ทีเด็ดมาไหมนะครับ
ครับ
แอนดี้น่าจะเลือกเซลติกเหมือนเดิมนะแต่ว่าเอาบัคมาว่ะเอ้ยผมอยากเห็นบัคมานานแล้วนะเราจะได้ดูกันในเกมนี้นะ
ตามมาแล้วจอยครับเริ่มเกม ก็เหมือนจะเป็น ตั้ง คืนกลับมา3คะแนนไหม ว่างอยู่บราวบอกขอบอลไม่ให้แล้วคืนนู่นเลยครับเททัม
อุ้ย
ไถมาเอ้าเด่นถอยหลังหลุดลง ไม่ลง
โอ้โห
นี่กำลังจะจบครึ่งแรกนะครับผมก็สกอร์สูสีนะแต่ว่าเกมนี้นะครับ
เชิงหนักนะ
ครับ
บัคเหมือนเล่นดีมากนะคือกันดีมากนะครับผม
ปรับฟ้าเบรกใช่ไหม
น่าจะปาจะสวนนะครับ
แล้วก็ใช้ยานิสในการบุก
พวกกดเท้าเอาเลย
วงในของเซลติกยับเลยนะครับคือกันยานิสไม่อยู่นะแล้วบัคก็กันได้ดี
ไวจริง
22ต่อ 24ครับห่างกันแค่ 2แต้มไม่เดียว
นะครับก็ ถึงแม้เซลติกถึงแม้แอนดี้จะเล่นดีแล้วนะครับแต่ก็ยังสูสีอยู่เพราะว่า
ผมจะแพ็คเกมรับนะตรงนี้แล้วก็
เหมือนแจ็ค
หลักๆใช้ damianlillard เล่นกับเนี่ยครับตรงนี้เลยเบอร์ 34 นี่แหละ
เขาเลือกเกมแก้มาดีนะครับก็เดี๋ยวต้องดูว่าครึ่งหลังจะเป็นยังไงนะ
อ๋อ
เอาไอ้มาเสียครับแบบนี้ได้โอกาสแล้วสุจิ เอา
โอ้เบรกครับ
หัวแทบแตก ต่อ shot clock ตามสูตรแล้วมาแล้วครับ มาถ่ายแล้ววางเรียบร้อยครับ
What the
11 2.2ครับ5แต้ม
การนี้ไม่อย่างโกง
ทิ้งห่างไปแล้วครับ
เอาด้วยครับจะเล่นให้เต็ม speed เล่นแล้วข้ามมาวางไหมวางเหมือนกันอ้าวไม่ลงเก็บได้
สาม
คืนมาอีก 3 คะแน
ขอร้อง yes โอเค โอเค
น
โอเค ได้อยู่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 ได้แชมเปี้ยนโบ
เออ
แล้วก็ได้ใส่เมื่อกี้มันเป็น offensive rebound อีกทีหนึ่งได้บุก
ใช่ครับ
แต่คัดมาโพสขอบอลเหมือนเดิมใต้แป้นและให้ดวลกันเอาดวลกันหลังโอ้โหเปลี่ยนชีวิตเลยหรือเปล่า
สวย
เอาแล้วไว้เอาก่อนไหมสองแต้
ก็เอาครับจังหวะนี้เอาเลยครับเสมอก่อน
มเอาแล้ว ของบัคกันสิครับ
ต้องดูว่ามันยังไงเพราะว่าเพลงนี้สำคัญครับแล้ว
อ้าว
โอ้
สองแต้มของ เอาแล้ว
ขอร้องหิวข้าวหิวข้าว
แววมาครับแบบนี้นะตัดสินกันได้หรือเปล่าเพลเดียวรู้เรื่องครับได้ก็ได้ครับถ้าไม่ได้ก็มีทำเอาแหละดูทรง
โอ้แต่ผมบอกเลยบล็อกนะ
รอคือเพลงนี้วัดเลยครับเพลเดียว
มันวัดเลยครับ
เพลเดียว
โอ้โหแล้วมันยากมากที่จะกันครับ
บีบหัวใจเอายานิสไถขอ2แต้มแล้ว3ที่สุดท้าย
ฟาว
อ้าวตีก่อน
เอาแล้วก็
โอเค
อ้าวไม่ได้เผื่อไว้หรือเปล่า
2.5 วิครับ คิดไว้หรือเปล่าครับช็อตตรงนี้แล้วยานิดยังไงข้างนอกจะฝืน
ลำบากแล้วเดฟ
วิเดียวแล้ว มันนำมาตลอดทั้งเกมแล้วบล็อกนั้นแหละ
Let's go Andy let's go man
หลาดแกรอว่าจะเล่น shot clock แต่แกไม่ปล่อยให้เล่นแกตีฟาวล์เซตใหม่โอ้มันตีก่อนได้ครับไม่
ตีฟาว
โคตรสุดครับแอนดี้แม่งโหดจัดฮะ
แต้มเดียวครับ สุดยอดจริงครับ
โอ้โห ต้องไปขอลายเซ็นแล้ว
และนี่คือแชมป์ของ
ต้องไปขอลายเซ็นแล้ว
Road to the State Bangkok ครับ
แชมป์ Road to the Stage คือแบบแชมป์โลกนะ มันแบบคือมันแบบชนะหลาย region เลยชนะหลายประเทศเลยนะ
ต้องชมจริงๆนะในเรื่อง นั่นแหละครับผมและเราได้แชมเปี้ยนของเราแล้วครับผมคุณจิมมี่ So for the last play, like literally the last play, you are up 1 point only, and the possession is on the other team. What do you have in mind in that decision play?
I know Giannis is gonna one-on-one my Tatum, and on pro difficulty, Giannis will get that shot 100% because my opponent, he's a really good player, so I know he will make it. But I also know that I haven't fouled on the last 2 minutes yet, so I wasted the time till 2.5 seconds. Then I gave my foul. It was my foul to give. Then he has to force a shot with 2.5 seconds, but he can't use Giannis because driving to the lane will be too much, will spend too much time. So then I know he's going to go to Lillard. Then I double team Lillard, and that's my strategy. Thank you.
โอ้โห คือ
Stat แม่งมาเต็ม
ค่อนข้างจะ 200 IQ มากเลยครับเขาบอกว่า
<laughs> เฮ้ยคิดภายในเวลา
ในช่วงเวลา
5 วินาทีอะ
2 นาที Congratulations ยินดีต้อนรับครับ และขอเสียงปรบมือให้กับแชมเปี้ยนของเราอีกทีหนึ เลยก็ได้ครับแค่หาข้ออ้าง ในการให้ของ เขาไม่กล้ายกมือนะผมดูอาการแล้วผมเดาเอาไม่ต้องมาหัวเราะเลย
Hey, yo.
Nice jacket, man.
เอาไหมจะเอาเดี๋ยวผมทุ่มช้าเลยนะ
Dude, you gotta see in the video,
ยกแค่นิ้ว ก้อยก็ได้ 3 2 1 ยกแน่มา
I freaked the fuck out. Like when you
Please tag me or
จริงคนข้าง หลังด้วยเจ้าตัวก็ยกไอ้คน
I'll send you
Instagram.
ข้างหลังนิ่งมาตั้งนานยก
Yeah.
Dude, on the last second,
เฉย ได้ ดี
like how do you think all that in like 5 seconds?
ผมว่าสองคนนี้ต้นตัวข้างบนผม
Yeah, because the biggest issue was like,
ด้วยนะครับสวัสดีครับขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะ
oh, do I have a foul to give yet?
ครับหันมาทางนี้อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี ใจเย็นก่อนกลับมา
If I already fouled him for
นี่ no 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 wireless ไป
like if he makes both, I'm dead.
ไม่ถึงผมตามไปไม่ได้กลับมาก่อน
But yeah, but I think like,
เขาไม่เอาจริงเขา
well, I haven't fouled in the
หนีไปเลยอะ
last 2 minutes yet.
พูดอะไรผมขนาดนั้นผม หน้าตาน่ากลัวเนอะ
So smart. <laughs>
ผมอาจจะหน้าตา ดู
And like the thing is you're really humble,
อ่อนแอแล้ว ก็ไม่เป็นมิตรเป็นภัยต่อ
but
Oh yeah.
สังคมมาเป็นท่าน นี้
we can call you like a humble king now.
รับทางเพื่อนไหม
Yeah, thanks, man.
<laughs>
Thanks, man. Because
ตอบได้โปรดตอบว่าใช่
like I really don't want to like talk down, talk shit to my opponent.
Of course, yeah.
Like as long as they don't talk shit to me.
โอเคปลอดภัยกันนะ
<laughs> Yeah, of course.
Yeah, really nice to meet you.
แล้วแบบ
Please, please tag me on the video.
ไม่มีใคร ได้ยินเขาไม่เข้าไมค์ผมทำเอง
Sure, I'll send you the link.
ง่ายๆกัน อย่างนี้โอเคครับ
Yeah, I will show it to all my family and friends.
สวัสดีครับชื่ออะไรฮะ
Okay, bro. He's a
ไม่
But he's a good player.
friendly
ยากครับเพื่อ เก็บโค้ดแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มูลค่าประมาณ
Yeah. He was
200 กว่าบาท
Yeah.
good player.
ไม่ยากเลย
But you're better.
เกม สุดท้ายในแมตช์ตัดสิน
Thank you so much. And the game that you
ทีมที่ชนะชนะ ด้วยสกอร์
practiced with me,
ห่างกับทีมที่แพ้กี่คะแนน
that made a big difference.
What? Me?
Because I
กี่คะแนน นะ
haven't practiced with anyone
ถูกต้องครับ
Oh.
for 5 days.
แจกสิครับรออะไรขอบคุณ มากนะ
I take the credit. I take the credit.
แล้วคนที่ยกแล้วหนีจะเล่นไหม
Thanks, man. Okay, thank you.
ไม่เล่นผมเหรอสวัสดีครับได้ไหมครับ
อ๋อใช่เหรอ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับ การแข่งขัน
เมื่อกี้ไม่ได้พูดแบบนี้
NBA 2K24 นะครับก็ผมรู้สึกอยากให้มันมีการแข่งขันแบบนี้อีก
รู้แค่นี้ว่าเมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่เป็นไร
นะครับถ้าเป็นไปได้เพราะว่า
ได้ยิน โอเค
เอาจริงคนมาดูเยอะกว่าที่คิดเยอะมากๆนะครับแล้วก็สนุกมากๆนะวันนี้แอนดี้นะครับผมชนะไปแล้ว
บอกว่า เขาอาจจะไม่มั่นใจในการตอบคำถามครับโอเคครับสอบถามครับชื่ออะไรฮะ
นะเขาก็สมควรได้รับนะครับ well deserved นะก็
โอเคครับชื่ออะไรชื่ออะไรฮะ
เดี๋ยวกลับไปคุยกันต่อที่ห้องแล้วกันคิดไม่ออกว่าจะพูดอะไรบ้างนะโอเคเจอกันที่ห้องเจอกันที่ห้อง
คุณแซนเนาะ แซนครับ
โอเคครับ ก่อนที่จะจบกันไปกับ vlog วันนี้นะครับ ผมมีบางอย่างที่อยากจะพูดนะครับ ถึงการจัดการงานในประเทศไทยรอบนี้นะครับผมคืออย่างที่เมื่อรู้ครับว่านี่มันคือทัวร์นาเมนต์นะครับที่จะชิง the best of the best นะครับผมซึ่งตอนนี้หลักๆเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 3 คน 3 ตำแหน่งที่จะมาชิงกันเนาะก็คือที่ 1 จากไต้หวันนะครับผมก็คือแอนดี้เนาะแล้วก็ที่ 1 จากออสเตรเลียก็คือแจ็คนะครับแล้วมันก็ควรจะเป็นที่ 1 จากประเทศไทยไปแข่งคู่กันนะครับหมายถึงว่าไปแข่งกัน 3 คนเนี้ยนะครับผมแต่ประเด็นคือไอคนที่3เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ที่ 1 จากประเทศไทยจริงๆครับทำไม เพราะว่าตอนที่ PlayStation ประกาศสมัครในประเทศไทยเนี่ยการสมัครคืองี้ฮะพอเขาปล่อยฟอร์มมาปุ๊บ 16 คนแรกที่สมัครจะได้ไปคัดเลือกกัน เอ้าทีนี้มันก็คือใครเร็วใครได้ดิมันไม่ใช่ว่าใครเก่งใครได้ครับ 16 คนนั้นอาจจะเป็นใครก็ได้จะเก่งหรือไม่เก่งก็ได้ผมไม่ได้ดูถูกใครผมไม่ได้ว่าใครเลยนะครับแต่ผมแค่บอกว่ามันโคตรจะ random เลยครับ top 16 player ในประเทศไทยอาจจะไม่ได้สมัครเลยก็ได้เพราะว่าเขาสมัครไม่ทันไงมันเป็นการสุ่ม random ที่ 16 คนใครสมัครเร็วกว่าได้แค่นั้นเองอะผมเลยอยากจะบอกว่าเอาจริงประเทศไทยอาจจะได้ที่ 1 ของทัวร์นี้ก็ได้ครับถ้าที่ 1 ของประเทศไทยมาแข่งในทัวร์นี้ฮะ get ไหมแต่มันอาจจะคนที่ 16 คนนี้อาจจะไม่มีใครที่เก่งที่สุดในประเทศไทยจริงๆก็ได้ครับผมเลยอยากจะบอกว่ามัน random ไปหน่อยครับผมคิดว่าครั้งหน้าควรจะมีการคัดเลือก player ที่จะไปแข่งให้ดีกว่านี้ครับแล้วก็แฟร์กว่านี้นะครับสำหรับคนที่เขาแบบ
ฝึกซ้อมทั้งวันทั้งคืนจริงๆอ่ะนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับครั้งแรกครับเราให้อภัยกันได้นะครับอาจจะเป็นการคัดเลือก 300 คนจากในประเทศให้เหลือ 16 คนอะไรประมาณนี้นะครับผมให้มันแบบกลุ่มใหญ่หน่อยให้เหลือคนที่เก่งจริงๆอ่ะนะครับผมแต่ขอ mark ไว้นะครับว่าผมไม่ได้บอกว่า 16 คนนี้ไม่เก่งนะครับแค่บอกว่ามัน random ไปหน่อยแค่นั้นเองนะฮะโอเคครับก็ประมาณนี้แหละครับก็ขอให้เพื่อน enjoy กับ vlog ครั้งนี้นะครับถ้าอยากให้มีคลิปแบบนี้อีกก็บอกกันได้นะครับผมเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเดี๋ยวผมจะกลับมาลงคลิป 2K ให้มากขึ้นนะครับเตรียมรอเลยครับคอนเทนต์ 2K กำลังมาแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็น NBA2kmobile นะครับ NBA 2K24 Arcade หรือ MYTEAM หรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับผมและใน PS5 อย่างแน่นอนเจอกันครับบ๊ายบาย